บนฐานตอนนี้นะครับผมคือทีมงานของชัยเมฆานะครับผม
ขอบคุณผู้ต่างๆนะครับเพราะว่าสิเป็นการสั่นนายก นะครับถ้าคุณไม่เห็นตัวได้ อ่ะพอกำลังเลยนะครับเด้อไปสิบ่เบิด ไปบอกไปเลยครับเองนะครับเด้อ
กับบั้งไฟของทีมงานนครคลังใหญ่ขอให้ท่านเตรียมเงินพ้นของฐาน นครคลังใหญ่ รับทราบครับ เพชรน้ำเงินขอร่วมของไอพี่จอย กับพี่น้องคนตั้งแต่นะครับบั้งไฟของทีมงานชัยเมฆา อยากร่วมเล่นกับพี่กับน้องอยากร่วมสนุกกับพี่กับน้องในตัวเลขเลขอยากได้ดังเด้อ20 40 20กำปั้น20กำปั้น จับติดต่อเลยนะครับอยาก20 40อ่ะเชิญ คุยกันท่าน กับเรื่องจตุปัจจัยเสร็จสับเรียบร้อยจังถอยออกเด้อนายเด้อ ถ้าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จังถอยออก เพราะว่าทาง พอได้เบิ่งแล้วก็สิได้ฮู้ ถ้าท่านออกนั่นคือเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ขอให้เงินชัยเมฆาจงโชคดี3
2 1 ป้า
ไปลูกมา นั่นนี่ควันเอาไปพุ่นเบื้อง
ดูมองโตมองโตมัน
นี่ละ ไป โอ้ย แล้วไปมันบ่เคยอยู่หน้าฐานนี่แล้ว เบิ่งกันไป อยู่เทิงฝ้าขาว นะ 140 ผ่านไป ออกมาแล้ว อยู่ตะเข็บ คอยโยกคอยลดระดับได้ฝ้าขาว เบา ลูกรับลูกเป็นครับ บั้งไฟที่ทำลายอยู่กลางอากาศ แฮงตีแฮงดัน โยกเบาๆ ลงเบาๆ เบาดีลงงาม ตามสไตล์นะ กับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ แจ้งพี่บอกน้อง ตัวเลขที่พี่น้องกำกับกัน 20 60 กินก้อนบัง ไปมา เด้อท่านเด้อ มันผ่านกันเพิ่มเดียวครับ กินก้อนบัง 30 จะ ฝาขาวๆ นะเด้อท่านเด้อ 70 ผ่านไป
70 80 ยังวะ 75 80 นี่
เอามองที่คิวที่สุดนะครับ ตามแล้วมา เติม 385 385 คะแนน
ชัยเมฆานะครับผม ทำเวลาได้ 385 นะครับผม บนฐานนะครับผม นี่คือเขียวเบิกฟ้านะครับ
ตา มาหาพ่อในตามัน เพราะว่าพี่น้องมาถาม มาเนี่ย ตา สำหรับผู้อยู่บนฐานเป็นบั้งไฟของที่นั่นเขียวเบิกฟ้า เนื่องจากท่านที่นั่นจะต้องไปจุดบั้งไฟทองสามอีกห้าบั้งนะครับ ก็เลยขออนุโลมจากไพสีทองนะ อนุโลมจากไพสีทองนะครับ ทางทีมงานเพิ่นกะรับทราบ
ครับ ทำเวลาจักหน่อยนะ ทำเวลาจักหน่อย นั่น ฟังทางน้ำที่ปล่อยเบิดแต่เช้า
น้ำลด น้ำหมดรถนึงเลย เอาไปสูบเอามาใหม่อีกเด้อ
ไปไหนหมดแล้ว
ครับ พี่น้องคุยกันเสวนากันครับ เดี๋ยวเบิกว่า เรื่องกำลังเช็คความเรียบร้อย บั้งอย่างสง่างามตา น่าไล่นะ สมาชิกนะ
แบบใด บ่ซอยกันสิบ่มาบ้านตะบัดเดียวกัน ก็เลยบางนี่แม่นบ่ ทำไม 37 เท่าไหร่ โอ้ย เจ้าไล่บั้งไฟ
คุยกันมาเสวนากัน
เสียเวลาไปพอประมาณนะครับ เสียเวลาไปพอประมาณ ทีมงานของไผ่สิงห์ทองเคลื่อนออกมา ทีมงานบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานเขียวเบิกฟ้า นำบั้งไฟมาร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟชุมชนโพนงาม ปี 67 ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำคะแนนได้หลาย เป้าหมายคือเลข 360 นั่นคือเป้าหมาย หนึ่งในหนึ่งไทย สู้ต่อไปเธอจ๋า เขียวเบิกฟ้า บวกผัวเจ้ของ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
เก็บ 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 หาง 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 ตามเขา หา ไปได้ ไปได้นะ
โน้มโต เขาหลังเมฆ
ก็เป็นบั้งไฟที่หางหนีไฟพอประมาณได้เด้อ อ่ะ จะต้องเช็คต้องดัก ต้องเบิ่งให้ชัดเจน เพราะว่าหางน่ะหนีไฟพอประมาณ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ หน้าเป้าชัดเจน จากทางค่ายบั้งไฟบางลำนะครับ เทิงฝาขาวนะครับ เทิงฝาขาว ฝาขาวสมอ ด้านขวานะครับ นั่นท่าน ทิ่มดิ่งมาเลยครับนั่น ครับ เวลาในตอนนี้กำลังได้ 270 ลอนนะครับ นี่ท่าน ดีเลง ดีเลงมานี่ นี่คือบั้งไฟหางหนีไฟท่าน นี่ หางมีลม
เหมือนกัน ครับ สบายใจ สบายใจ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ บีเบิร์น บีเบิร์นลงมานะท่าน ยังทำเวลา ตามลงมา เปิ้ล 305 305 คะแนน
เขียวเบิกฟ้าทำเวลาได้ 305 วินาทีนะครับผม เขียวเบิกฟ้านะครับผม